สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูของว่างมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูเกี๊ยวทอดค่ะ แต่เกี๊ยวทอดของแนนไม่ธรรมดาตรงที่แนนจะนำมาใส่ไส้ครีมชีสปูอัดค่ะสำหรับไส้ครีมชีสปูอัดน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำเกี๊ยวครีมชีสปูอัดทอดกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูเกี๊ยวครีมชีสปูอัดทอดกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยจะเป็นครีมชีสค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ที่มันเขียนว่าครีมชีสนั่นแหละเอามาเลย น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ พริกไทย เกลือ แผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ แล้วก็อันนี้ปูอัดค่ะ ถ้าไม่ใช้เป็นปูอัดจะใช้เป็นเนื้อปูที่ต้มสุกแล้วก็ได้นะคะสำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกในการทำเกี๊ยวครีมชีสปูอัดกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นันก็นำครีมชีสมาตีให้นิ่มนะคะ ใช้ตัวแส้ค่ะตี อันนี้แนนตีแล้วนะคะ เพราะตอนแรกเห็นไหมว่ามันจะเป็นก้อนใช่ป่ะ นั่นแหละ แค่เอามาตีให้มันนิ่ม แล้วทีนี้เราก็จะผสมปูอัดลงไปค่ะ ใส่ปูอัดลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมซอย เกลือค่ะ ไม่ต้องเค็มมากนะคะ เพราะว่าตัวชีสของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่จะ ออกเค็มๆอยู่แล้วค่ะ พริกไทย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคค่ะ อันนี้เราก็ผสมให้เข้ากันแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวไส้ครีมชีสไปห่อเกี๊ยวแล้วนำไปทอดกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นันก็ทำตัวไส้ครีมชีสปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนันจะมาทำ เออ มาห่อเกี๊ยวกันค่ะ นำแผ่นเกี๊ยวมาวางเลย แล้วตามตัวไส้วางตรงกลางค่ะ ทีนี้เราก็ทาน้ำทั้ง สี่ด้านเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นไข่แดงก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำเปล่าแบบนั้นก็ได้ ทีนี้เราก็จับห่อค่ะ นี้จะห่อแบบไหนก็ได้นะคะ ถนัดแบบไหนแบบนั้นเลย จับทั้งสี่มุม ปิดเข้าด้วยกัน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวเกี๊ยวไปทอดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นันก็ห่อเกี๊ยวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนันจะใส่ลงไปทอดกันเลยค่ะ โอเค น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราจะไป เออ เราจะใส่ลงไปทอดแค่แผ่นเกี๊ยวสุกนะคะ เพราะว่าไส้ของเรามันสุกอยู่แล้ว ใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป จัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวไส้ครีมชีสปูอัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ถ้าทานกับน้ำจิ้มบ๊วยก็จะโอเคมากเลย หรือว่าจะทานกับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนเมนูนี้นะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ